สวัสดีครับนี่เราเอาบรรยากาศบ้านๆประเทศไทยมาให้ชมกันนะครับผมนะ นี่เป็นบรรยากาศท้องทุ่ง ทำสวนทำอะไรเนาะ นะครับผม บรรยากาศถนนสวยๆนะฮะ นะครับผม ตอนเย็นนะครับผมนะแสงลงนะครับผม ถนนเส้นนี้ถึงแม้จะไม่ได้สวยงามเท่าไหร่นะครับผมนะ แต่ก็ ให้บรรยากาศผ่อนคลายนิดหนึ่งคือ นะครับผม เนาะดู ถนนที่มีต้นไม้ใบหญ้า นะฮะ เอามาให้ดูนะครับผม ถึงแม้จะไม่สวยงามเท่าที่ควรนะฮะแต่ก็เป็นถนนที่ ให้ความรู้สึกผ่อนคลายนะฮะนะครับของเมืองไทยนะ ซึ่งในเมืองหลวงในเมืองกรุงนะฮะ จะหาถนนที่โล่งๆลมวิ่งนะครับผมอย่างแบบนี้นะฮะ มีดอกทองอุไรเป็นเส้นนะฮะซึ่งหาดูได้ยากมากเหมือนกันนะครับ นะนอกจากอุทยานนอกจากสวนพุทธมณฑลประมาณนั้นนะ นี่มันเป็นถนนหน้าเส้นเทศบาลนะครับผมนะ ซึ่งมันจะมีไม่มากนะถนนที่มีดอก ไม้นิดหนึ่งเนาะประมาณนั้นนะฮะมันจะไม่สวยงามมากนะครับเหมือนกับ เมืองดอกไม้เหมือนเมืองท่องเที่ยวจริงๆแต่มันก็ให้ความรู้สึกผ่อนคลายนะฮะ เอามาให้กันดูนะครับผมนะ มีพระอาทิตย์ตกซอยนี้หมู่บ้านเกิดขึ้นเยอะนะตรงโน้นมีสุภาลัยนะครับผม ตรงโค้งหน้าซ้ายมือก็มีอีกหมู่บ้านหนึ่งนะเลยไปอีกหน่อยซ้ายมือก็อีกหมู่บ้านหนึ่งเลยไปอีกนี่ก็อีกหมู่บ้านโอ้ยหมู่บ้านเป็น10หมู่บ้านเลยฮะซอยนี้นะฮะ หมู่บ้านเป็น10หมู่บ้านนะครับผมนะ หมู่บ้านจัดสรรนะไม่ใช่หมู่บ้านธรรมดานะครับผม หลังก็หลายล้านอยู่นะฮะ นะครับผม ให้ดูนะ ไม่มีก็ทำการบ้านส่งพี่อยู่ไหนนะทำการบ้าน นะครับผม ไวไปหรือเปล่า เดี๋ยวเดินข้ามฝั่งไปฝั่งโน้นนะถ่ายดูฝั่งนี้ นะฝั่งโน้นเห็นไหมฮะ เดินเป็นเส้นนะครับผม เห็นไหม นะข้างหน้ามีหมู่บ้านหนึ่งนะฮะซ้ายมือตอนโค้งนะฮะ หมู่บ้านเป็น10หมู่บ้านนะในซอยนี้นะตอนนี้นะ <laughs> ซอยเทศบาลนะฮะ มันมีพื้นที่ว่างนะมันดีอย่างนะมันคือ ไม่ค่อยมีบ้านคนนะฮะพวกนักวิ่งเข้ามาวิ่งกันนะครับผมนะ แล้วก็ ร่มรื่นนะครับผม พวกนักวิ่งก็มาวิ่งกันนะร่มรื่นตรงนี้เป็นเทศบาลนะครับ คือ ยังมีความเป็นแบบส่วนตัวนะฮะไม่วุ่นวาย นะครับผม เรามาให้ดูเขาทำสวน นั่นเป็นสวนมะลิหรือเปล่านะฮะ สวนดอกมะลินะครับผม ทางโน้นนะทางโน้นเยอะเลยนะ ไปทางโน้นนะครับผม ยังมีที่ว่างอยู่นะครับผมนะ แต่หมู่บ้านเกิดขึ้นเป็น10 กว่าหมู่บ้านแล้วนะครับตรงนี้แต่มีที่ว่างอยู่นะคิดว่านะ <laughs> ถ้าโครงการที่เขานั่นนะ เจ้าของที่เขาคงจะขายอะนะให้เงินแบบ สวยนะบรรยากาศดีนะครับผมนะ ร่มรื่นนะครับผม สั่นไหมสั่นนิดนึงใช่ไหม มันเป็นทางลัดด้วยนะทางลัดหลบเส้นทางที่รถติดเยอะๆนะ แล้วค่อนข้างจะ โล่งนะ ยังไม่วุ่นวายนะยังไม่นั่นนะครับผม ทำให้กันดูเนาะ คงไม่ถึง8 นาทีหรอกเพราะว่าเอาแค่นี้นะเป็นคลิปคั่นเวลานะครับผมนะ ทำกันบ้านนะครับผม ลมเย็นดีเป็นทางลมวิ่งเลยนะทางลมวิ่ง ทางลมวิ่งนะฮะ ถึงแม้จะไม่สวยหรูมากมายนะฮะแต่ว่าถนนแบบนี้จะหาไม่ง่ายนะฮะ นะครับผม ที่ชุมชนยังไม่เกิดนะยังไม่เกิดไม่ใช่เป็นชุมชนเป็นหมู่บ้านเข้าไปข้างในนะแต่ไม่ใช่ชุมชนแบบริมข้างทางนะชุมชนหมู่บ้านเขาก็จะอยู่แบบ เข้าเข้าเลยออกก็ออกเลยประมาณนั้นนะก็จะไม่นั่น นะข้างทางแบบนี้นะก็เหมาะพวกมีคนวิ่งนะออกกำลังกายเยอะแยะอยู่นะ มันจะไม่เหมือนชุมชนที่มีบ้านเรือนอยู่ข้างทางเยอะๆไอ้นั่นนะชุมชนแบบนั้นนะวุ่นวายนะฮะ ก็แล้วแต่ความชอบแล้วแต่มันเนาะ นะฮะ การจะเกิดชุมชนมันก็ไม่ง่ายในกรุงเทพนะเพราะที่ดินแพงมากนะฮะนะครับผม บอกไว้ก่อนนะฮะ นอกจากเศรษฐีเขาจะซื้อไปทำหมู่บ้านนะฮะเนาะ ล็อกเดียวนะครับผมล็อกเดียวนะ <laughs> ราคาหลายล้านนะล็อกเดียวไม่ถึงครึ่งไร่นะฮะนะ ให้ดูนะลมเย็นนะ ลมเย็นนะครับผมนะ โอ้ยใกล้8 นาทีเอาให้ครบ8เลยก็ได้เนาะ ให้ครบ8นี่ฝั่งนี้เป็นพระอาทิตย์ตกดินนะครับผม พระอาทิตย์ตกดินนะฮะ ให้บรรยากาศอยู่นะครับผม ให้ครบ8ไปเลยนะฮะผมเนาะ เขาทำคนทำคลิปก็บอกว่าถ้าอยู่ระหว่างใกล้8ก็ให้เลย8ไปเลย หรือ ช่วงเย็นจริงๆอาจจะร่มรื่นนะมันไม่วุ่นวายเพราะมันไม่ใช่เขตชุมชนนะ ข้างทางยังว่างเปล่าเป็นที่ดินว่างเปล่านะครับนานๆจะมีบ้านคนสักหลังตรงนั้นก็เป็นหมู่บ้านนะฮะหมู่บ้านก็สังคมคนหมู่บ้านจะไม่เหมือนสังคม คนริมถนนนะครับคนละสังคมนะฮะสังคมคนหมู่บ้านก็ คือเข้าเลยนะฮะ ข้างบ้านยังไม่รู้จักกันยังไม่คุยกันก็มีนะครับบอกไว้ก่อน เป็นสังคมอีกแบบนึงนะครับผมนะ ถ้าออกเขาก็ออกไปเลยนะครับคนนี้นะคนมีตังค์นะฮะมันจะไม่ยุ่งซึ่งกันและกันนะฮะ จึงมีคนมาออกกำลังกายออกเดินเล่นวิ่งเล่นได้นะฮะ นะครับ ถ้า สังคมหมู่บ้านนะถ้าสังเกตได้นะยิ่งหมู่บ้านยิ่งบ้านคนมีกำลังมากๆยิ่งเขายิ่งไม่ยุ่งกันนะไม่สุงสิงกันนะ และเขาจะไม่รู้จักคนส่งเดชด้วยนะยิ่งนะไม่รู้นะเท่าที่ผมเห็นนะ เพราะว่าผมเคยทำงานเข้าไปในหมู่บ้านแบบ นั่นนะเนาะ หมู่บ้านนี่ว่าทุกระดับ สมัยก่อนนะแต่ผมไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านนะมาทำงานส่งของส่งอะไรอย่างเงี้ย นะครับผม จะรู้นะบางทีคุยกับเขานะลูกค้าสั่งของอะไรพวกนี้เนาะ พวกอย่าง วิ่งส่งเอกแฟ้มอะไรพวกนี้เนาะ เขาบอกคุยเขาบอกข้างบ้านก็ยังไม่คุยกันเลย <laughs> ยังไม่รู้จักกันนะครับมันไม่เหมือนสังคมนะ มันก็มีดีมีไม่ดีนะมันคนละอย่างนะบางคนเขาบอกว่าสังคมต่างคนต่างอยู่ไม่รู้จักกัน มันไม่ดี มุมมองเขาเนาะแต่ว่า มันมีดีอย่างหนึ่งนะครับ คือเขาไม่ยุ่งเรื่องส่วนตัวเขาไม่ติฉินนินทาเขาไม่วุ่นวายนะฮะเขาไม่มีแบบหามไม่มีแบบ อะไรใส่กันนะครับผมนะ สังคมแบบนั้นคือเขาเรียกว่าสังคมผู้รักมักดีนะสังคมอย่างเงี้ยเนาะ แต่ถ้าแบบสังคมแบบ เจ้าเจ้ารู้จักกันไปหมดอ่ะมันมีข้อเสียนะฮะข้อดีมีนะแล้วถ้ามันดีเป็นคนดีจริงมันก็ดีอะนะดูแลกันซึ่งกันนะแต่ถ้าไม่ใช่คนดีขึ้นมามันดีไม่จริงหรือดีไม่จริงนะฮะ นะครับผมนะอันตรายนะสังคมแบบ ชุมชนที่ต่างคนรู้จักกันเยอะๆแบบสังคมแบบ ถ้าเป็นชาวบ้านก็คือชาวบ้านแบบต่างจังหวัดไปเลยนะฮะชาวบ้านแบบท้องรุ่งท้องนาไปเลยนะแบบนั้นนะครับผมนะจะดีนะฮะเพราะคนแบบนั้นคนรูปแบบนั้นจะใจดีนะฮะ แต่ถ้าเป็นสังคม แบบชุมชนที่หนาแน่นนี่ว่าวุ่นวายหมดนะอันตรายนะฮะต้องพยายามต่างคนต่างอยู่จริงๆนะครับผมนะเพราะว่าเป็นสังคมที่ เจอคนดีก็ดีนะเจอคนแต่ว่าเนาะมันเจอคน ล้ำเส้นมันก็มีอะนะ ก็แล้วแต่มุมมองแล้วแต่คิดอันนี้มาเล่าให้กันฟังนะอย่าซีเรียสกันนะครับผมนะ มุมใครมุมมันนะมุมแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับผมนะมุมที่เขาว่าอีกแบบก็มีนะฮะผม เนาะ มุมที่เขาว่าดีก็มีนะฮะก็มีนะครับผมนะเอามาให้ดูแค่นี้นะครับผมนะ บอกเล่าบอกกล่าวให้ดูนะฮะเดี๋ยวลงคลิปนะครับผมนะขอบคุณมากๆนะครับ ที่เข้ามารับชมงานคลิปหน้านะเป็นคลิปความรู้เรื่องเล่าคำพูด แง่คิดนะฮะ แล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้นะฮะผมไม่ได้ว่าผมพูดถูกทุกอย่างนะก็มาแชร์มาแลกเปลี่ยนมา แลกมุมมองกันได้เนาะ โต้แย้งอะไรกันได้ก็ไม่ว่ากัน ก็ เป็นมุมมองที่แชร์ความคิดแชร์ความรู้กันนะครับผม แค่นี้นะครับผมนะ เจอกันคลิปหน้านะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ